เกษตรกรไอเดียเจ๋ง แก้ปัญหาแบบง่ายๆ จากการกำจัดศัตรูตัวร้ายของต้นข้าวที่กำลังเจริญเติบโตมาเป็นรายได้ ในช่วงนี้เป็นฤดูที่เกษตรกรปลูกข้าว ซึ่งกำลังตั้งกอและออกรวง แต่จะมีทั้งหอยเชอรี่และปูนาที่เป็นศัตรูข้าว มักจะมากัดกินต้นข้าวของชาวบ้าน จนส่งผลกระทบให้กับต้นข้าวได้รับความเสียหาย คุณสมรวยสีดำ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวบ้านคลองมะเลา หมู่ที่ แปด ตำบลหนองกี่ อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส โดยได้ลงไปเก็บหอยเชอรี่ที่กำลังกัดกินต้นข้าวอยู่ในนาข้าว และได้นำอุปกรณ์จับปลาที่ชาวบ้านเรียกว่าลี่ดักปลา ซึ่งเป็นอุปกรณ์จับปลาอีกชนิดหนึ่งที่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน และเป็นวิถีชีวิตของคนที่อยู่ในชนบท นำมาวางบริเวณท่อน้ำไหลปลายที่นา เพื่อดักจับปลาหอยและปู เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่งเมื่อจับจำพวกหอยปูปลามาได้แล้ว ลุงสำรวยจะมีการคัดแยกไซส์หอยเชอรี่ออกตามไซส์ ซึ่งจะมีไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ ราคาจะขึ้นอยู่กับขนาดของตัวหอย ถ้าไซส์ใหญ่จะอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท ส่วนหอยไซส์เล็กก็จะนำไปเป็นอาหารเป็ดที่เลี้ยงไว้ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีปูนาที่ติดมากับลี่ ก็จะแยกไซส์เช่นเดียวกับหอยเชอรี่ก่อนนำไปขาย มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อในกิโลกรัมละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท จากการพูดคุยกับลุงสำรวย ลุงสำรวยได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า ปกติในช่วงนี้หลังจากที่ต้นข้าวออกรวงหรือตั้งต้น มักจะมีหอยเชอรี่และปูนามากัดกินต้นข้าว ตนจึงได้นำลี่ดักปลามาวางไว้บริเวณท่อระบายน้ำปลายนาของตน เพื่อเอาไปทำกินในครอบครัว พอเหลือก็นำไปขายสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อีกทางหนึ่ง ในวันหนึ่งจะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท ซึ่งนอกจากจะสามารถกำจัดหอยเชอรี่และปูที่มากัดกินต้นข้าวได้แล้ว ยังสามารถมีรายได้เสริมมาเลี้ยงครอบครัวได้อีกด้วย
จับอะไรนี่มือ
<laughs>
โอ้โหคุณ
อืม
หนูก็หลี แล้วผมตัวใหญ่มันเหนียวเหนียวเยอะในทุ่งนาเนี่ย
อืม
เลยเก็บไปขาย
อ่า
เออมันกัดกัดข้าวแล้วเราสร้างรายได้
ได้วัน
ในครอบครัว
อืมตกต่อวันวันเท่าไหร่ครับ
ตกประมาณสี่ห้าร้อยบาท
อืมเราได้ประโยชน์อะไรบ้างครับกับเก็บหอยขายตรงนี้
ได้ประโยชน์ก็มันไม่กินข้าว นอกจากหอยก็มีปูปูก็กัดข้าว
อืม
เราก็เอา ไปขาย
อืม
โลละสี่สิบห้าสิบบาท
อืม
เหลือจากรับประทาน
อืม
โลนึงเหรอ โลกว่าแล้วเนี่ยครับปู ถุงละห้าสิบ ถุงห้าสิบอ่าเอา อ่าครับผม อันนี้ว่าจะไปซื้อฝากแม่ครับผม เอาไปต้ม ต้มให้แกกิน